มีออกเทน
<coughs> มันมีอยู่ทางนึงก็คือเธอกดอันติแล้วก็เข้าไป
เอาเลยเหรอ
แต่รอดูก่อนไม่เดี๋ยวเขารอดูให้กัน
เดี๋ยววงมันก็ต้องโดนวงอยู่ดี
ไม่ต้องก็ได้นะมันไม่ได้ทำอะไรเลย
ครบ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 
เอาล้ม
อ้าว อ้าวจบออก <laughs> เชื่อเห็นล้มแล้วยิงแม่งเลย
<laughs>
ไอ้เชื่อตัวนี้ไม่มีของได้ไงวะโอ้โห
มีคนล่วงครับ
ไม่ เฮ้ยเกาะ
มีสักกระบอกไหมซี
มีครับ โหมันทิป โอ้โหมันทิป วัสันจะตายแล้ว โอ้อย่าทำอย่างนี้
โทษวะ
นิสัยไม่ดีเลยจริง
จะเก็บของแล้วกันนะครับไปชุบเสียง เฮ้ยฝั่งนี้มา ดาวตัวไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นเธอใจเย็น
ๆเอ๊ะเดี๋ยวผมไป
อยู่ในสโมกมั้ง
ไอ้ซีมันลงไปไม่ใช่เหรอวะ
มันปลากำไรไปไหนแล้วอะ
ข้างล่างทางนั้นอะ
ปั๊มอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวนี้ชุบ
ผมมินิ เดี๋ยวเก็บครับ
สวย
เวทอะ ใช่ใช่
อ๋อไอ้ดอมหมอ
เวทมันออกไปแล้วอาจจะสองคนนะน่าจะคริปโตกับเวทหรือเปล่าเจมไม่แน่ใจ
อ๋อ มีพอท่อมีพอเปิดพอท่ออยู่ เวท
ซีมูฟมูฟมูฟเลย
โอเคโอเค R3
เดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดจะไป มีสองตัวนะ สามนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยเธอระวังกดยานะ
แต่มันต้องเข้าวง ไม่เดี๋ยวอยู่ในวง
ไปนั้น
โห
เกิดผีนะ
อ๋อโหเชี่ยข้างบนก็เสียว
จะตายจะตาย
พีเคพีเค
ไหนตัวไหนพีเคคาร์เบอร์
ไอ้สิ
เวทเวท
รถนัดสุดท้ายสวย
เจอเล่นเลย
อ้าวไอซีได้ป่ะ
ไม่ผมจะเล่นเคเบิล เหลือสี่
นู่นนู่น
นู่น
เลยเหรอ
นู่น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 ซีซีเล็งหน่อยซีเล็งหน่อย
ผม
โอเคผมเห็น
ไม่ใช่แต่มันเหลือตั้ง7เอ้ย4ดิ
มีคนมองสไน
ตรงนั้นแหละนั่นน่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 ะ
เฮ้ยผมยิงไม่ได้นะ
เดี๋ยวพี่เอาตีกล่องให้
มี2คนนะบ้านเนี้ย
เดี๋ยวผมล็อกไอ้ตรงถังแก๊สไว้
ดาวตัว
หลอกล่วงงั้นชาร์จ
ปล่อย
เอ้า มือลั่น ฉันนึกว่าฉันเป็นโรบ้า
อะไรของมันวะ
แล้วก็มีคนได้คิวลีดเดอร์ฉันไป
ใต้บ้านเรานี่หว่า
หลังเข้าเออ
360 องศาไปหนึ่งที152
เนื้อสวย
นะครับ
ที่สุดท้าย
เปลี่ยนเลย
บ้านนี้
เราอยู่ในวงแล้วนะ
ใช่ใช่บ้านเนี้ย
เย
เชื่อพีเคแม่งมันจริง
้ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เดือดจัดเลยอะ
เชี่ย สวย เอาเกาะมา
เจมเจมเจม
ครับ เฮ้ยเชี่ยพิษ
ยืนกันไป อะไรวะหน้า
เธอเก็บของไอซีมา
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เขาไม่เขาตอนนี้เขาไม่รู้ไงว่ามันยังมีอยู่
อ้าวแก๊สจะชุบเหรอ มันต้องชุบ
นัดสุดท้ายมั้งเออ
เวท
ไม่เขาจะชุบ
มันวิ่งมาแล้ว
ให้ซีเป็น mission ไปก็ได้
เกาะม่วง
ไอ้เชี่ยอะไรวะทำไมเมาส์ค้างวะ
มาแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
ไป
โนกระสุนนะ
ว้าว
เจ๋งป่ะเจ๋งป่ะไอซีเก็บเกาะเก็บเกาะม่วงเลยเก็บเกาะม่วงเลย ฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลย มีอีกหมอหมอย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  เนื้อนัดสุดท้ายนัดสุดท้ายนัดสุดท้าย เฮ้ยมันไม่กลับไปได้ไงวะ <laughs>
<laughs>
เชื่อคือแบบ
เดี๋ยวแล้วทำไม
ใจมันนิ่งมากเลยอะ
ไม่ดีคอยมิลานมันยังยืนอยู่อะ
ตอบไม่ได้วะ
เหลี่ยมเควม
หนึ่งเครื่อง
มันเก็บ airdrop อะ
เดี๋ยววิ่งใส่เลย
มันเก็บเอ้ยกูเกือบ ตก มันวิ่งเข้าถ้ำไปแล้วปะวะ อยู่บนบ้าน หน้าเธอ
มีหมอโดนไปสองนัดนะ
ออกเทเจ็บมากเลยอยู่บนบ้านอะ เธอ
แพทไฟโลมาก
เฮ้ย ออกเทนออกเทนไม่ใช่ออกเทนใช่ออกเทนจริงด้วย เนื้อมั้งไม่ใช่เนื้อดิ
เกาะใหม่
ผมกำลังไป
สวย
หมดแล้ว
การชาร์จบ้านแบบผิดทุกคนจำไว้การชาร์จบ้านแบบผิด
ทาลิบมันอยู่
ในนี้ในนี้ในนี้ inside
ครับ กระเกตเก็ตเก็ตเก็ต
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
บูมบูมบูม
ไอ้เชี่ยตกมาไหมเอา
ฮะ
เล่นข้างใน
นี่นาย
ขอบคุณซับครับขอบคุณปันปันครับ
กล้ากด sub ให้ฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ
มันจะไม่สู้เหรอ
หืม อย่าอันซะ
คิดว่าน่าจะสู้นะ
ในนี้ในนี้ในนี้
ถ้าอันฉันอัดนายแน่ รอเล่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าสู้ก็ออกมาให้ยิงแล้ว
สีม่วงเอ้ยสีม่วงกิบบี้สีม่วง
อยู่ข้างในอ่ะมันอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยมันลุกนั่งใส่เจนอ่ะ ลุกนั่งลุกนั่ง ลุกนั่งเร็วเธอ
จะไปยิง
เฮ้ยมันอยู่ข้างในสามตัวเลย
ก็แตกตัว
เวทมันจะเวทมันยังลุกนั่งอยู่
น่าจะกระจกแตกนะ
อ้า เวทมึงเลิกเล่นทีออกมายิงทีสัตว์
<laughs>
ฮัลโหล เอ้ยเอ้
เร็ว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 
เข้าไปยิง
ยสวยสวย
มีคนเข้าไปยิง
สวย
เฮ้ยระวังปลาอักซาติดตัวด้วย
มันยังโดดอยู่เลย <laughs> เฮ้ยมีมิตี้อื่นมานะ
ไปใครวะ ที่อื่นเหรอ ฝั่งนี้
กันแค่เอง
เฮ้ย
ทุกคนครับมีคนมองไม่เห็น เอา
อ่ะอ่ะ
อ้าว
เอา
<laughs>
What the fuck
อะไรวะเนี่ย
กูยังเล่นกับเวทอยู่เลยโหเอ้ยเธอแม่ง
สวยเลยผมทำแบบนี้ทุกทีสุดยอดให้ความสำคัญกับผู้ชมฮะ
โอ้
โคตรตลกอ่ะเวทแม่งขนาดเธอแม่งไปยิงอยู่หน้าประตูอะแม่งยังเล่นกับกู
ใช่
<laughs> ขนาดเธอเข้าไปแล้วอะไอ้เหี้ยแม่งยังกระโดดกระโดดอยู่กับเขากับซีอยู่เลยไอ้เหี้ย
ดองดองอุ้ย 9 คิว 1,400ว่ะบาสช็อตไป
อะไรยิงกันแรงขนาดนั้นครับเนี่ย